ชี้จุดนี้คือระดับโลก โค้ชคิม พูดถึง วิว กุลวุฒิ หลังชนะ โล ศึกขนไก่ไทยแลนด์โอเพ่น เดินหน้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับ วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์นักแบดมินตันชายเดี่ยวชาวไทยมือสองของโลก ที่สามารถทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแบดมินตันโตโยต้าไทยแลนด์โอเพ่น 2025 โดยในประเภทชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศนักตบลูกขนไก่ชาวไทย สามารถเอาชนะโลเคียนยูนักแบดมินตันชาวสิงคโปร์มาได้ 2-0 เกม 21-10 และ 21-12 เมื่อวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา เดินหน้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์นักแบดมินตันชายเดี่ยวชาวไทยมือสองของโลก ที่สามารถทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแบดมินตันโตโยต้าไทยแลนด์โอเพ่น 2025 โดยในประเภทชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศนักตบลูกขนไก่ชาวไทย สามารถเอาชนะโลเคียนยูนักแบดมินตันชาวสิงคโปร์มาได้ 2-0 เกม 21-10 และ 21-12 เมื่อวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา ภายหลังการแข่งขันคิมจีฮอนโค้ชชาวเกาหลีใต้ของนักตบลูกขนไก่สิงคโปร์ได้ออกมาชื่นชมนักตบลูกขนไก่ชาวไทย พร้อมทั้งยกให้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นแถวหน้าบนเวทีโลก รวมถึงชี้จุดเด่นนั่นก็คือการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นผ่านเดอะสเตรทไทม์สื่อแดนลอดช่อง วันนี้โลเคียนยิวไม่สามารถตบทำแต้มได้เลยแถมการป้องกันของกุลวุฒิก็ต้องบอกว่าแข็งแกร่งเกินไป เขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นแถวหน้าในระดับโลกไปแล้ว ลูกทีมของฉันจะต้องลดความผิดพลาดยิ่งต้องมาเจอกับผู้เล่นที่ระดับฝีมืออยู่ในระดับชั้นนำ เขาจะต้องพัฒนาทักษะรอบด้านมากกว่านี้ รวมถึงต้องเลือกที่จะทำแต้มในจังหวะสำคัญ โค้ชหญิงชาวเกาหลีใต้ กล่าว ขณะที่ทางด้านนักแบดมินตันชาวสิงคโปร์ได้เผยหลังแพ้ว่าผมเริ่มต้นได้ดี แต่เมื่อเกมดำเนินไปเรื่อยๆมันก็เป็นงานยากที่ต้องเจอกับกุลวุฒิแม้ผมจะพยายามทุ่มสุดตัว แต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้สามารถเอาชนะเขาได้สำหรับโลเคียนยิวมืออันดับ 11 ของโลก สามารถเอาชนะกุลวุฒิวิทิตศานต์ได้ในการพบกันครั้งแรกในรายการ Thailand International Challenge เมื่อปี 2015 แต่จากนั้นไม่สามารถเอาชนะนักตบลูกขนไก่ชาวไทยได้เลยตลอดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา